มากับแฟนนะครับแฟนเรานั่งอยู่ข้างๆเดี๋ยวเราจะพาแฟนไปผามออีแดงนะทุกคนเธอ รอไปกับเขานะเดี๋ยวผมเอาแฟนผมไปถ่ายรูปตรงนั้นก่อนนะทุกคน
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ทางทีมงานสร้างคลิปวิดีโอเพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาที่จะก่อกวนชุมชน และไม่สนับสนุนการแต่งรถผิดกฎหมาย รวมไปถึงการแข่งรถบนท้องถนนส่วนรวม ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวัง สวมหมวกนิรภัย และเคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ปั๊มกระบี่นะครับทุกคนเราจะไปทริปเอ้ยเราไม่ได้ทริปหรอกเราแค่อยากมาพักผ่อนอยากแบบว่าอยากได้บรรยากาศอยากดมหมอกนะทุกคนวันนี้เราจะมาแบบ มากับแฟนนะครับแฟนเรานั่งอยู่ข้างๆเรากำลังกอดคออยู่ เดี๋ยวเราจะพาแฟนไปผามออีแดงนะทุกคนไม่ใช่แฟนอะไรหรอกก็แฟนเนี่ยเธอ รอไปกับเขานะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงผามอแล้วนะครับ คนเยอะมากครับทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาร่วมทริปเราวันนี้ เดี๋ยว เราจะขึ้นไปชมหมอกกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดู นายน้อยไม่รู้ไปไหนละโอเค เราก็ผิดใจกันนิดนึงก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันนะครับ ผมก็จะถ่ายด้วยกัน คลิปหน้าอาจจะได้ถ่ายด้วยกันนะครับทุกคน ไว้เจอกันที่บนนู้นครับ เดี๋ยว เราจะขึ้นไปแล้วดูบรรยากาศนะทุกคน วันนี้เป็นวันฟรีคนเลยมาเยอะนะครับ ก็ต้องโอเคครับ เดี๋ยวมีสติกเกอร์แจกด้วยนะทุกคน ตอนนี้ก็กี่โมงละ ตี 5:24นะครับ ก็คนดูบรรยากาศแล้ว
ไม่ตื้อ
โอเค เจอกันครับ ทุกคนดูบรรยากาศครับ ข้างใน มีคนเยอะมาก นี่ตากล้องเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนรอบนั้นเรามากับพวกพี่แบงค์ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยนะ เดี๋ยวเราจะพากันเดินขึ้นไปข้างบน ก็เจอกันเลยนะ ป้าขึ้นไปกับเพื่อนปะ สวัสดีครับ ทุกคนบรรยากาศดีมากครับ เฮ้ยเราแบบว่าถ้าใครได้มาคือไม่พลาดเลยนะ คือแบบบรรยากาศเขาดีจริงใครที่แบบชอบสายแบบแคมปิ้งแล้วก็แบบนั่งแบบชิลๆอย่างเงี้ยมาได้นะครับ ที่ศรีสะเกษเท่านั้นนะ
สติ๊กเกอร์มีขายเลยครับ
เขาจะลง หยุดก่อนก็ได้แบบถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงนะเดี๋ยว
ต่อคนเนาะต่อคนเนาะ
ครับ
บ่ขายครับบ่ขายคนนี้ผมบ่ขาย
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสิน้อย
ผม
น้อยทุกจุด อะไรน้อยครับ แขนขาครับ
ตรงให้จันไว้
ให้คลิปไหนเดี๋ยวคอยอ่ะเดี๋ยวให้คลิปก่อนแป๊บนึงถ่ายมาผิดเด้อ
คุณหัน
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวผมเอาแฟนผมไปถ่ายรูปตรงนั้นก่อนนะทุกคน โอ้ <laughs> ไปกับเรายืนตรงนี้นะ
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปกับแฟนนะ
อ๋อ
อันนี้เอาไปไหว้ไซครับเนี่ย
ไม่นั่นล่ะ ถูกเทียนไปนำ
อันนี้ไหว้ไซครับ
ไหว้อยู่ด้านหน้าเฮานี่พระนาคปก เอามาเอา
นาคปก
สองชุดกับไปไหว้น้ำกันหลามาเอา20
เสีย
บาท
เออเราต้องมาแล้ว
มาทั้งทีต้องไหว้ครับ
มายังส่ง
มาทั้งทีก็ไปไหว้พระนั่นแหละนานๆได้มาที
เท่าไหร่ครับ
20 บาท
โอ้เงินไปไหนเนาะ
เงินอยู่พี่เงินอยู่พี่
เอาคนละอันเอา5 อันเลยครับ
นี่เอาละ
มีไฟแช็กไหมครับมีกับขีดไหม
นี่อยู่ศาลาล่ะหลัง
อ๋อกับขีดมีอยู่ใช่ไหม
ทางมีหยัง
5 แถม 1ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้ขอบคุณครับ เป็น6 อันนะครับ คนละอันครับ
ไอ้กับเมียเจ้า
เอาครูตัวเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราเพิ่งผมจะบอกเลยนะผมมา10 รอบผมเพิ่งได้ไหว้ครั้งแรกจริงๆ
เก็บให้กูไว้ซะ
เพื่อผมกลับไปถูกรางวัลที่1นะทุกคน โอเคไปไหว้พระกันเลยครับ
เฮ้ยนี่ไงใช่ไหม เห็นปะ
มีที่ไหน
มาไหว้ตรงนี้นั่งลงนั่งลง
พูด
นั่ง
เย็นเย็นเย็น
ถือว่าตลกบี
สกอน บุญไอ้ฟังบุญไอ้ฟังบุญ
นั่ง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 มานั่ง
เอาพวกปืนมา นั่งนั่งนั่ง
เอาไม่ขีดอยู่ไหน เอาไม่ขีดมาเลย
เออมันคือกันเบิดนั่นแหละ พร้อมกันนะ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจุดก่อน
ไปเช็คอยื่นหน่อยบักกันนี่
เดี๋ยวไม่ต้องจุดก็ได้ อะไรนะวันทาอภิวาทนะ
นะหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท
ภะวันตังอภิวาเทมิ ในกระเป๋าเลยนี่
ทุกคนครับเมื่อกี้เราไปไหว้พระมาแล้วนะ แล้วเราก็จะไปส่องกล้องกันนะครับทุกคน โอเคไปเจอกันแล้วเราเดี๋ยวเราจะเดินให้ทั่วเลยวันนี้คนไม่เยอะแล้วก็บรรยากาศดีด้วยหมอกกำลังมาแบบดีมากเลยนะทุกคน
บรรยากาศสิ
เอาตอนนี้ยังไม่8 โมงกำลัง6 โมงกำลังจะขึ้นร้องเพลงชาติแล้วนะ
เฮ้ย ว้า
เราก็ต้องเชิญธงชาติดิครับ
ดูได้ยากนะ
ฮะ มา
แรกเตอร์สุด แรก
โอเคครับ
เพลงชาติประเทศใดวะ
ของมันต้องไม่เห็นดอกมัน หมองเนี่ย
กล้อง
กล้องเลยเนี่ย
ลมเย็นมากครับ
เสียเขาลงไปตรงนั้นได้ด้วยเนาะเขาควรจะลงไป
คนลมแบบ โคตรแรง
เสีย ผู้คนเขาส่องกล้องยังไง
อันนี้หลายๆไหน
โอ้ย มันคือตาไงกว่า ไปไหนต่อครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วทุกคนก็คือวันนี้เราสนุกมากแล้วก็ขอบคุณมิตรภาพทุกคนนะครับผมที่มาร่วมทริปเราในวันนี้ก็คือเราปุ๊บปั๊บเกินแบบผมทำอะไรตั้งตัวไม่ทันนะครับก็เลย มากับเพื่อนกับทีมงานเรานะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างต่อ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทริปหน้าเจอกันใหม่ เข้ามา ไม่เจอกันครับ